ถ่ายรูปให้เขาหน่อย นิชา นิชาเพื่อนๆหรือยัง
อันนั้นมันกดระเบิดนะ
นิชา นิชา
รู้ไหมว่ารั้วมันอะไร
American Shepherd
เอาแปลให้หน่อยครับผม อะไรนะลูก
เดินมาแล้ว โอ้
นะครับเป็นปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธินนะครับวันนี้พาพี่ๆสุนัข แบบนี้นะครับมาโชว์ความสามารถให้น้องๆได้รับชมครับต่อไปนะครับเราจะเดินโชว์ตัวกันสักหนึ่งรอบ หยิบยื่นมือเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีเวลา พี่ๆกันทุกตัวนะครับแต่งตัวมาจัดเต็มให้น้องๆได้รับชมเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยว พี่ต้องขอแนะนำตัวพี่ๆผู้รักสุนัขนะครับให้น้องๆได้รับรู้จักกันก่อนนะครับคนแรกของเราครับเป็นพี่ผู้ควบคุมแถวนะครับพันจ่าอากาศเอกสุริชัยใกล้ชิดนะครับ หรือว่าพี่เอ็มของเรานั่นเองนะครับ ตัวต่อไปที่น้องเห็นนะครับพี่ผู้บังคับสุนัขนะครับได้รับชมนะครับ เดี๋ยวให้พี่อเล็กกับพี่ หันไปพักผ่อนก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเริ่มทำการสาธิตให้น้องๆได้รับชมนะครับเป็นการฝึกเชื่อฟังคำสั่งนะครับโดยจะมีผู้ควบคุมแถวนะครับเป็นคนสั่งให้ผู้บังคับสุนัขนะครับปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ
จับสายจูง เดี๋ยวฝึก
เมื่อเริ่มต้นทำการฝึกนะครับเราก็ต้องทำการจับสายจูงเตรียมฝึกนะครับเป็นการ
เอาลง
แจ้งเตือนให้สุนัขรู้นะครับว่าเขาจะต้องเริ่มปฏิบัติหน้าที่นะครับ เมื่อได้ยินคำสั่งว่าแถวตรงนะครับผู้บังคับสุนัขก็จะพาสุนัขเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ
ขวา หัน
สั่งขวาหันเพื่อเป็นการเปลี่ยนทิศทางนะครับ ผู้สุนัขกับผู้บังคับสุนัขจะต้องหันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
กลับหลัง หัน
ต่อไปนะครับเราจะสุนัขหมอบ
ให้สุนัข สั่ง
สั่งให้สุนัขหมอบนะครับเมื่อได้ยินคำสั่งหมอบนะครับสุนัขจะต้องปฏิบัติตามทันทีนะครับ เมื่อสุนัขทำถูกต้องไป ผู้คุมแถวจะสั่งเดินรอบสุนัขนะครับเพื่อเป็นการเช็คสุนัขนะครับว่าเมื่อได้ยินคำสั่งคอยนะครับเขาสามารถคอยอยู่กับที่ได้หรือเปล่านะครับในระยะใกล้นะครับ
ให้สุนัข นั่งทีละตัวจากหัวแถวไปท้ายแถวตาม
ต่อไปจะให้สุนัขนั่งทีตัวนะครับสุนัขจะสามารถรับฟังภาษามนุษย์ได้เป็นคำๆนะครับและจะสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้จากค่าสัญญาณนะครับที่เราใช้ในการฝึกหรือว่าการ ออกคำสั่งควบคุมเขานะครับ
กลับที่เดิม ตาม
ผู้คุมแถวก็จะสั่งผู้บังคับสุนัขกลับที่เดิมนะครับ เมื่อกลับมาถึงตัวสุนัขนะครับผู้บังคับสุนัขก็จะทำการตบปลอบชมทันทีนะครับ
ปลดสายจูง
ต่อไปเราจะทำการปลดสายจูงนะครับน้องๆหนูๆที่อยู่ด้านข้างนะครับ อย่าวิ่งไปวิ่งมานะครับสุนัขอยู่นอกการควบคุมเลยนะครับ
ขวา หัน
ฝั่งขวาหันนะครับเพื่อเป็นการเปลี่ยนทิศทางนะครับเราจะมาดูความสามารถของพี่ๆสุนัขทหารกันนะครับเมื่อ
ตรงหน้า59ให้สุนัขคอย ตั้ง
กี้เราดูระยะใกล้ไปแล้วนะครับต่อไปเราจะดูระยะไกลบ้างนะครับเมื่อเราออกห่างจากตัวสุนัขนะครับ สุนัขจะต้องคอยอยู่กับที่นะครับ จนกว่าจะได้รับคำสั่งต่อไปนะครับ
ให้สุนัขหมอบทีละตัวจากหัวแถวไปท้ายแถวตั้ง
สุนัขจะสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้จากทางท่าสัญญาณหรือว่าน้ำเสียงที่ได้ยินนะครับ ถ้าเห็นท่าสัญญาณหรือว่าน้ำเสียงที่เราใช้นะครับ ก็จะปฏิบัติตามในท่าทางนั้นๆทันทีนะครับ ขอเสียงตบมือพี่ๆหน่อยครับ โอ้โห ร้อนด้วยวันนี้ ปกติ
ให้สุนัขนั่งทีละตัวจากหัวแถวไปท้ายแถวตั้ง
เมื่อกี้เราดูท่าหมอบไปแล้วนะครับต่อไปเรามาดูท่าสัญญาณในท่านั่งบ้างนะครับเมื่อเรา สั่งท่าสัญญาณในท่านั่งนะครับเมื่อสุนัขเห็นทัศนสัญญาณแล้วได้ยินเสียงที่เราสั่งเขาแล้วนะครับเขาจะต้องปฏิบัติตามในท่าทางที่เราสั่งทันทีนะครับ
เรียกสุนัขไปหาทีละตัวจากหัวแถวไปท้ายแถวตั้ง
ต่อไปเราจะทำการเรียกสุนัขมาหาทีละตัวนะครับ ดูครับว่าเขาจำชื่อตัวเองได้หรือเปล่านะครับ เมื่อผู้บังคับสุนัข ส่งท่าสัญญาณนะครับพร้อมกับเสียงเรียกนะครับเขาก็จะรู้ทันทีนะครับว่าจะต้องวิ่งเข้าไปที่
หลัง หัน
ของกองทัพอากาศนะครับ ตอนกลางคืนนะครับก็จะมีพี่ๆสุนัขทหารนะครับ หน้าที่ยามสายตรวจนะครับปฏิบัติหน้าที่การ สั่งสุนัขไป
เคยฝึกมาไง
ทำอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เห่าเลยนะ
วันนี้เราก็จะ
พอรู้ว่าเป็นคนร้ายนี่เห่าอ่ะ
จำลองสถานการณ์ว่า
เฮา
มีผู้ต้องสงสัยนะครับ ที่ ผู้ต้องสงสัยของเรานะครับวันนี้ดูนะครับ เราจะทำการปล่อยสุนัขไปกัดทันทีโอ้โหสุนัขวิ่งเข้าไปชาร์จนะครับโอ้โห สุนัขของเรากัดจริงครับถ้าใครเล็ดลอดเข้ามาในพื้นที่กองทัพอากาศนะครับก็จะโดน สุนัขของเรา กัดอย่างแน่นอนครับเป็นสุนัขพันธุ์โรมันเชฟเพิร์ดนะครับมากับ พี่ธนัทพดุงเจริญนะครับเป็นผู้พัฒสุนัขนะครับโอ้โหไม่ยอมนะครับ
แรงแรง
สู้ขาดใจครับวันนี้ใครจะมาทำพ่อผมไม่ยอมแน่นอนวันนี้ เป็นบัดดี้ประจำตัวของพี่ธนัทเลยนะครับตัวนี้ เมื่อพี่ธนัทสั่งพอแล้วครับ ผู้พัฒสุนัขก็จะ ยังไม่จบนะครับมีคนจะหนีนะครับนี่นะครับเมื่อจะหนีแล้วต้องโดนนะครับ ที่ ฟอร์เทียของเรานะครับไม่ยอมนะครับ กำลังจดจ้องอยู่นะครับว่าข้าศึกจะลุกหนีหรือเปล่านะครับสุดท้ายก็วิ่งหนีจริงๆนะครับโอ้โห ตอนนี้เราไม่รู้ว่า รถที่ขี่มาเนี่ยมี อะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่าครับจะไปทำคาร์บอมในพื้นที่ของเราหรือเปล่าครับเราต้องทำการสกัดจับด้วยสุนัข หน้าที่ยามสายตรวจก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เรายังไม่มั่นใจนะครับเราจะเรียกสุนัข เรียกข้าศึกมาเพื่อทำการตรวจค้นนะครับว่าพกพาอาวุธเข้ามาอยู่ติดตัวมาหรือเปล่านะครับ เราก็จะทำการตรวจค้นนะครับ ดูนะครับ ถ้ามีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับดูสุนัขเราไม่ยอมนะครับโอ้โห ถ้าใครทำพ่อก็ไม่ยอมแน่นอนนะครับฟอร์เทียบอก นี่น้องฟอร์เทียเป็นสายพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับกินข้าวเยอะไปหน่อยครับอ้วนมากเลยครับอ้วนเหมือนเจ้าของเลยครับโอ้โหตัวนี้หนักจริงๆนะครับตัวนี้ เมื่อสั่งพอนะครับสุนัขก็ต้องวิ่งกลับมาหาผู้รักสุนัขทันทีนะครับขอเสียงตบมือให้น้องฟอร์เทียหนึ่งรอบครับ โอ้โห ใส่แว่นด้วยนะครับฟอร์เทียวันนี้ พอนะครับผู้รักสุนัขก็ทำการตรวจค้นอย่างละเอียดนะครับ เมื่อทำการตรวจค้นอย่างละเอียด จนแน่ชัดแล้วว่าไม่มีอาวุธแน่นอนนะครับก็จะทำการเรียกสุนัขกลับมาหาครับมีแวะนิดนึงนะครับก็เอามาเลยนะพ่อแหม เรายังไม่มั่นใจนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาให้ ที่สุนัข ตรวจค้นยาเสพติดให้โทษนะครับระเบิดทำคาร์บอมซุกซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ดูนะครับ เราจะให้พี่ฮันนะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับ นี่ครับเราจะทำการตรวจค้นรถต้องสงสัยนะครับ ดูการทำงานของเขานะครับเมื่อเขาเจอนะครับเขาจะส่งสัญญาณเตือน
ใช่มันดมรถไง
บอกพ่อเขายังไงนะครับ สุนัขทำการนั่งแล้วนะครับแสดงว่าเขาพบวัตถุต้องสงสัยนะครับ จะแน่ใจหรือไม่นะครับดูเขา วิ่งเข้ามาหาหมาแล้วครับ วิ่งเข้ามาหาพ่อแล้วครับ พี่ฮันนะครับขอเสียงปรบมือพี่ฮันเลยครับเขามั่นใจว่า
อันนั้นเสร็จแล้ว อันนี้เหลืออีกสองอัน
รุ่นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นแบบนั่งสองที่นั่งครับ
อ๋อ
ตัวหนึ่งที่นั่งก็คือที่แสดงโชว์แต่ว่าตอนนี้เอา กำลังรอเครื่องกลับครับ คือจะไม่มีแสดงโชว์
อ๋อ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะวันเด็ก วันเด็กน้องมานะ
น้องพามาดูอะไรคะ
ส่วนท่านใดที่ยังไม่กลับนะครับก็สามารถดูเครื่องบิน T50 ได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะทำการแท็กซี่เครื่องนะครับเพื่อจะทำการวิ่งขึ้นและกลับยังจังหวัดนครสวรรค์นะครับฝูงตองสี่นะครับ
ขึ้นคันนั้นป่ะ จะขึ้นจะกลับแล้ว จะกลับพอดีได้ขึ้นตอนได้ดูตอนขึ้นขึ้นพอดี
รวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆของทัพอากาศก็ยังตั้งโชว์อยู่นะครับ
ดียังทัน
ดู
ตื่นเต้นไหมคะ
มายัง ไม่มาเหรอ
ดูตื่นเต้นกับลูกอีก มายัง
ยัง
ไปไหนอ่ะ
เขาจอดอยู่อ่ะเขาจอดหันหน้ามาทางเนี้ย